มื้อเช้านี่เกียเขากับปลาทูบ่กินเลยแหม
บ่กิน กินแตะไก่
ฮะ
บ่กิน กินแตะไก่อย่างเดียว
มาเฮียนนี่กินแต่ไก่
บ่กิน
อย่างอื่นบ่กินครับผม
กองเอเล่เต็มคือเก่าย่างหนีเครียด
เครียด
อืมเครียดว่า
เครียดว่าบ่ได้ซื้อไก่ให้เด้อ
อืมเครียดว่าแม่บ่เอาไก่ให้กิน นอนแนมหน้าตาปิ๊บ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 
มื้อนี้ก็เลยซื้อไก่ครับมื้อเช้านี่เครียด
ก็มัน เอาแนวกินยามมื้อคืนให้กินกะเครียดบ่กิน หมาบ้านนี้เรียกกินเด้ทีนี้
เอากับข้าวตอนแลงให้กินก็บ่กิน
บ่เพิ่นสิว่าอืมเพิ่นสิว่าเอาของค้างให้คืนให้เพิ่นกิน
เครียด <laughs> มื้อเช้ามื้อนี้มื้อเช้ามื้อเช้านี่แพรว่าเอา
ปลาทูว่า
ปลาทูตัวหนึ่งหมู่เด้
อืมตัวใหญ่ๆเลยว่าบ่มีแนวกินเลยเอาอุปลาทูให้บ่กินนอน
เออ อืม แกเนี่ยแกยังขยำข้าวให้
อืม ย่างย่างไปเบิ่งแล้วก็ย่างขึ้นมาบ่กินถ้ามื้อใดได้ยินเสียงฟักเขียงนั่นหั่นดีใจ
อืมดีใจเต้นขยงโค้งเค้งอะติ
อืม
นี่
เฮ็ดไส้กรอกมาแต่แล้ว
ดีใจแค่ว่ายัดใส่กรอกเบิ่งแล้วครับผมมื้ออื่นหน่อยล้างตู้แล้วมื้ออื่นสิไปขายไส้กรอกเออเออกัดพ่อบ่อุ้ยตัวเล็กเนี่ยไปเล่นน้ำมาครับผมโดดสับโดดสับมือเลือดออกวะโดดแล้วแขวถือก
อืม
บ่เข้าดอก
นั่น คันมื้อใดได้ไก่นี่
ดีใจโดดโพดโดดโพน
ดีใจ ไปเอาอันนั้นมาล้างก่อนเอามาล้างออกให้เพิ่นก่อน
ไปแล้วเห็นมันเห็นปะมันแม่มันไปไก่เคียวะ
อืมบ่กินมีแต่ไก่
บ่กิน มีแต่ไก่เคียตาเนี่ยอืมอย่าโดดมานี่มานี่ตุนตุนตุนยังน้ำดีด
เต็มเต็มข่อยเลย
สินอนแล้วล่ะมื้ออื่นตัวหน่อยสิไปขายไส้กรอกครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนสลับกันพี่น้อง
สักพักหนึงก็เปลี่ยนไปขายไก่
พักหนึ่งก็เปลี่ยนไปขายไก่สลับกันไปจังซี่ล่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวขายสองอย่างนี่แหละสลับไปสลับมานะมามามา มาพี่มาพี่ ต้มต้ม นี่นี่เอิ้นต้มตุ๋นต้มตุ๋นมาสั่น <laughs> เอิ้นน้อง ต้มตุ๋นต้มตุ๋นเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นดีใจแม่เพิ่นมา เห็นบ่ดีใจถ้าได้ถ้าได้ยินเสียงฟัก ถ้าได้ยินเสียงฟักเขียงฟักนี่เพิ่นฮู้เลยว่าไก่ครับผม ตัวใหญ่เด้อครับ อ้วน เฮ้ยตกใจ เหยียบใบกะเพราเบิด
อยากเบิดแล้ว
ครับกินเห็นบ่ เนี่ยถ้าไก่นี่กิน อันนี้มักคักมักไก่ครับผมบ่ว่าสิไก่ต้ม บ่ว่าสิโครงไก่ต้มบ่ว่าสิ ปิ้งไก่ มันติดคือได้บุพี่น้องเพิ่นเพิ่นติดแหม เวลาเปลี่ยนเมนูมาให้ปลาปลาทูจั่งซี้ เพิ่นสิฟังเสียงมั้ง ตาหน่อยคิดว่านะเพิ่นสิฟังเสียงเสียงแม่เพิ่นเอ่อสับ สับไก่จั่งซี้เพิ่นสิรู้เลยดีใจบักคัก ถ้ามื้อใดบ่ได้สับไก่เอิ้นแล้วย่างมาดม มาดมเบิ่งมาดมเบิ่งแล้วก็ย่างหนีครับผมแล้วก็ทำหน้าเศร้า แต่ว่านี่รู้เลยเห็นบ่แล่นไปแล่นมากระโดด ลิงโดดเลย ตัวใหญ่ขึ้นครับผมตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายครับผม เห่านี่ คนแปลกหน้าเข้ามาบ้านบ่ได้ครับ สัตว์ที่ซื่อตรงครับผม นี่นี่ก่อนไปโรงเรียนมันก็บอกว่าพี่ไปโรงเรียนก่อนนะเดี๋ยวตอนเรียนเดี๋ยวตอน เย็นพี่มาเล่นด้วยว่าซั่น อาบน้ำแล้วเล่นกับน้องแล้วอาบน้ำเรียบร้อยเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วครับผมนี่นี่ แม่เพิ่นยัดไส้กรอกเพิ่นก็บ่กวน เข้าห้อง มื้อนี้บ่มีการบ้านเพราะว่า มื้อนี้เขาเจ้ามาเอ่อเพิ่นว่าอิหยังเกาะ เขามาอูดยุงว่าซั่น เขาเจ้ามาพ่นยาแหม พ่นพ่นพ่นควันแหมพี่น้อง บ้านเราพ่นควันนำ อาคารเรียนนำอันนี้แหม ฆ่ายุงนั่นล่ะบ้านเรา เขาเอิ้นว่าฆ่ายุงแหม ทาง อิหยังเขาเจ้า เขาเจ้ามา ฆ่ายุงฆ่าลูกน้ำจั่งซี้พ่นยุง เพิ่นก็เลยให้เด็กน้อยกลับก่อน กลับก่อนเวลา ก็บ่ายบ่ายโมงบ่ายสองแล้วล่ะ เห็นบ่ ค่อยเล็มกิน กินข้าวพร้อม ดีใจได้กินข้าวไก่โอ้ซ้ำซ้ำไข่ต้มแตกบ่น้ำคือไหลออก โอ้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วมันเป็นพลาสติกต้องซื้อ ต้องหา ต้องหาสแตนเลสพี่น้อง จั่งบ่รั่ว ชามไข่ต้มแตกของพลาสติกน้ำไหลออกเลย ข้าวมันก็เลยแห้ง เห็นนะ กินจนอิ่มพู้นล่ะครับผม ไข่ต้มกับพี่เด้ อืม ขนบักอย่างหนาครับผม อาบน้ำไปเล่นน้ำมา อยู่นำทุ่งบ่มีหยังครับผม โตนน้ำเอาครับ โตนลงสาลงหลุมครับ ร้อนร้อนเพิ่นก็ไปอาบน้ำ อันนี้เพิ่งแห้งเลยเนี่ยเห็นบ่ เลี้ยงง่ายครับหมาบ้านเราบ่ได้ ยาก ให้สองเวลาครับผมเช้าแลงแล้วก็อาหารเม็ดแต่ว่าอาหารเม็ดหมดแล้ว ก็บ่ได้กินมา มื้อสองมื้อละอาหารเม็ด อาหารเม็ดก็ดีเดะ ยาม ยามตอนเที่ยงตอนกลางวันแหมให้เพิ่นกินใส่โถไว้ แต่ว่าตอนนี้หมดเดี๋ยวสิไป หาซื้อให้เพิ่นอยู่ดอก ให้เพิ่นกินเป็น snack แหม เราก็เน้นข้าวยามมื้อเช้า กับยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงครับผมอ่ะอิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยก็กลับมากินอีกครับผม ฮะ โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับบรรยากาศตอนแลง